สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อข้อความด่วนจากเขาถึงคุณ อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ มีข้อความด่วนอะไรที่ต้องการส่งถึงคุณ หรืออยากให้คุณรับรู้ในตอนนี้นะ The Sun โอ้โห Page of Cups Four of Cups Hangman รู้สึกถึง อาการงอนงอน ง้องอ อืม Judgment Nine of Pentacles <laughs> Queen of Wands Death โอเค ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณก็คือ เขา อยากจะบอกคุณว่า เอ่อ เดี๋ยวขอใช้สรรพนามแทนเธอ กับฉันแล้วกันเนาะ คุณจะได้ไม่งง คุณก็คือเธอแล้วก็ผู้อ่านจะเอ่อเป็น ตัวแทนเขาแล้วกันนะคะ เหมือนเขาคุยกับคุณน่ะนะ เธอ ยังไม่หายงอนฉันอีกหรอ ฉันรอมานานแล้วนะ ฉันพยายามจะง้อเธอแล้วนะ เมื่อไหร่เธอจะหายงอนสักที เมื่อไหร่เธอจะกลับมาแบบ สดใสร่าเริงเหมือนเดิม เมื่อไหร่เราจะกลับมามีความสุขกันเหมือนเดิม อืม ฉันอะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เธอหายโกรธ ฉันพยายามอดทนแล้วนะ พยายาม พยายามตื้อ พยายามง้อ แล้วก็พยายามคิดหาวิธีอยู่ว่า จะต้องทำยังไงอ่ะ ให้เธอรู้สึกดี รู้สึกแบบ สบายใจ หายโกรธ เมื่อไหร่ จะเลิกงอนอ่ะ เมื่อไหร่มันจะจบ จะต้องให้ฉันทนอีกนานแค่ไหน จะต้องให้รออีกนานแค่ไหนอ่ะ เธอต้องการอะไรอ่ะ ทำไมเธอดื้อจังเลย ทำไมเธอดื้อจังเลย เธอโกรธอะไรฉันนักหนาหรอ ให้อภัยฉันไม่ได้เลยหรอ เธออยากเลิกกับฉันจริงๆหรอ ฉันยังรักเธออยู่นะ ฉันอยากขอโอกาสเธออีกสักครั้งได้ไหม เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม แล้วก็ ถ้าเขายังไม่ติดต่อมานะคะ เร็วๆนี้ คุณอาจจะได้รับข้อความ อาจจะ ไลน์มาหรือ inbox มา หรือมาคอมเมนต์อะไรบางอย่างอะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาอะนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เปิดไพ่ข้อความเพิ่มเติมสิ You are my destiny เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นโชคชะตาของเขา เหมือนไพ่ Judgment เลยเนาะ เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตของเขา Time will tell how much I love you เวลาจะเป็นตัวบอก เธอเองว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน It's my fault ฉันผิดเอง เขายอมรับผิดด้วย ก่อนหน้านี้เขาเคยทำอะไรผิดกับคุณใช่ไหม คุณถึงงอนเขาขนาดนี้ I feel but I don't know how to say ฉันรู้สึกนะ แต่ฉันก็ไม่รู้จะพูดมันออกมายังไงอะ ประมาณว่าเขาอาจจะไม่ค่อย พูดในสิ่งที่เขารู้สึก เช่นเขารักเขาชอบคุณ แต่อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรหวานๆให้คุณฟังอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ก็รู้สึกนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะไรแบบเนี้ย You are the best person in my life เธอเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะ If I don't text you first, won't you text me? ถ้าฉันไม่ส่งข้อความหาเธอก่อนเนี่ย เธอก็จะไม่ส่งหาฉันเลยใช่ไหม นี่ไง เริ่มงอนกลับแล้วนะ <laughs> I'm so tired อ่ะ รู้ไว้เลยเขาเหนื่อยแล้วนะ You are so mean to me เธอใจร้ายกับฉันมากเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณ เหมือนงอนกันไปงอนกันมาแล้วล่ะตอนเนี้ย ตอนแรกคุณงอนเขาแล้วเขาก็ พยายามง้อคุณแล้วตอนเนี้ยเขาเริ่มจะงอนคุณกลับแล้วนะ <laughs> โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นข้อความด่วนก็จะเป็นคลิปสั้นๆแบบนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ